สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ
น้ำจากแม่น้ำยมที่ไหลเข้าท่วมเขตเทศบาลสุโขทัยยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่นำถุงทรายขนาดใหญ่กว่า 150 ลูก มาวางกันจุดที่น้ำทะลักเข้าท่วม แต่ยังไม่สามารถควบคุมได้ ด้านสำนักชลประทานที่ 12 ออกประกาศแจ้งเตือนว่า จากนี้อีก 3 วันจะมีน้ำไหลผ่านนครสวรรค์ในเกณฑ์ 1,800 ถึง 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาด้านเหนือเขื่อน บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานีและชัยนาทเพิ่มสูงขึ้นตำรวจตั้งข้อหาหญิงสาวที่อ้างเป็นร้อยตำรวจเอก ใช้อาวุธปืนข่มขู่ผู้จัดการศูนย์รถยนต์เชฟโรเลตที่จังหวัดชลบุรี ในข้อหาแต่งกายชุดตำรวจ และความผิดพรบอาวุธปืน เจ้าหน้าที่บุกจับเสือโคร่ง 6 ตัวที่มีผู้ลักลอบเลี้ยงไว้ที่ชั้นดาดฟ้า อพาร์ตเมนต์ในจังหวัดปทุมธานี ประสานเจ้าหน้าที่กรมสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตรวจ DNA หาแหล่งที่มา พร้อมดำเนินคดีเจ้าของสื่อญี่ปุ่นรายงานว่ามีผู้พบศพนายทาดาฮิโร่ มัตสึชิตะ รัฐมนตรีที่กำกับดูแลงานบริหารการเงินวัย 73 ปี เสียชีวิตอยู่ในบ้านพัก ตำรวจสันนิษฐานว่าอาจเป็นการฆ่าตัวตาย
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำในเช้าวันอังคารที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2555 นะคะ วันนี้เราจะมาติดตามการสถานการณ์เรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีความคึกคักเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะคะ วันนี้จะมาติดตามกันว่าการหาเสียงในช่วงเวลานี้ ซึ่งจะมีการเลือกตั้งจริงในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนั้น ถ้าใครได้ตำแหน่งผู้นำประเทศนี้จะมีนโยบายเศรษฐกิจอย่างไร และมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรบ้างนะคะ ไปชมรายงานพิเศษเรื่องนี้กันก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วยคิดช่วยทำกันกับดร.สุภวุฒิสายเชื้อค่ะ
วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ชาวอเมริกันจะต้องตัดสินใจเลือกผู้นำอีกครั้ง หลังนายบารักโอบามาตัวแทนจากพรรคเดโมแครตดำรงตำแหน่งมาครบเทอมท่ามกลางมรสุมเศรษฐกิจที่ทำให้รัฐบาลแทบเอาตัวไม่รอด ดังจะเห็นได้จากตัวเลขการว่างงานที่พุ่งเกิน8%และหนี้สาธารณะที่พุ่งทะลุ 16 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่นายมิตต์ รอมนีย์คู่ชิงจากพรรครีพับลิกันชูภาพการเป็นนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จมาเป็นจุดขาย โดยให้คำมั่นว่าจะมุ่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และเพิ่มอัตราการจ้างงานให้ได้ 12 ล้านตำแหน่ง รวมทั้งลดงบประมาณด้านสาธารณสุข ยกเลิกแผนปฏิรูประบบประกันสุขภาพของนายโอบามา เพื่อลดช่องว่างระหว่างรายจ่ายกับรายรับของรัฐบาล ในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ ชาวอเมริกันจะเป็นผู้ตัดสินใจเลือกผู้นำของพวกเขา ซึ่งไม่ว่าจะเป็นรอมนี่หรือโอบามา แน่นอนว่าผลกระทบจากการดำเนินนโยบายด้านเศรษฐกิจจะไม่เพียงส่งผลต่อสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังจะส่งผลถึงเศรษฐกิจโลกด้วย ซึ่งผลกระทบดังกล่าวจะเป็นอย่างไร ติดตามช่วงหน้าค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ 2 ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ 20 ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
มิซุมารุให้
โอ้ยนี่เขามาแล้วไปกันดีกว่า
งานเลยเราจ่อยเด้ มิซุมารุให้
วันนี้เราพร้อมจะก้าวไปสู่อนาคตด้วย PEA Smart Grid โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะที่จะเปลี่ยนให้ชีวิตยกระดับขึ้น ให้เรามีพลังงานไฟฟ้าสะอาดใช้ เปลี่ยนให้ทุกชุมชนสู่โลกแห่งอนาคต ให้ทุกจังหวะชีวิตสว่างไสวกว่าเดิม PEA Smart Grid การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อะไรอ่ะ พี่ไม่รู้จักใช่ไหมล่ะ เนี่ยเขาไว้รักษาภาวะอุ้งเชิงกรานหย่อน
ฮะ ไอเนี่ยนะทำได้ไง
ติดตามได้ในรายการ Health Me Please ตี 5:55 นาทีสิคะ นี่แหละค่ะ
The List รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและสาระอันน่าอัศจรรย์ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยทราบมาก่อน ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังรายการเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดยยาหม่องตราถ้วยทองจากบริษัทถ้วยทองโอสถ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 399 วันจากธนาคารออมสิน
ฝ่ายกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินการทางวินัยกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่เดินทางไปพบอดีตนายกรัฐมนตรีที่ต่างประเทศพร้อมเตรียมส่งสำนวนถึงนายกรัฐมนตรีวันนี้ คณะกรรมการรางวัลสันติภาพขงจื้อที่กรุงปักกิ่งของจีน ประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลประจำปี มีชื่อนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรของไทยติดโผร่วมกับคนดังระดับโลกอีกหลายคน ภาวนาชนะจิตอดีตนางเอกหนังชื่อดัง ตกบ่อน้ำเสียชีวิตที่บ้านจังหวัดนครปฐมญาติไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ สถาบันนิติเวชวิทยาเตรียมชันสูตรพลิกศพวันนี้ พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาหลานชายสสชาดาไทยเศรษฐ์ในข้อหาพยายามฆ่า พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนเข้าไปในหมู่บ้าน โดยไม่มีเหตุอันควร และยิงปืนในที่สาธารณะ หลังใช้อาวุธปืนยิงรถกระบะของคู่กรณีที่สาดไฟใส่กันบนเขาใหญ่ ทางการจีนจัดสรรงบประมาณกว่า 165 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่มณฑลยูนาน หลังได้รับความเสียหายหนักจากบ้านเรือนประชาชน ที่พังเสียหายยับเยินกว่า 6,600 หลัง และเสียหายบางส่วนกว่า 200,000 หลัง
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันนะคะวันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งผู้นำสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นที่จับตากันของทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงผู้นำสหรัฐอเมริกาแต่ละครั้งนั้นย่อมมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงนโยบายที่ปฏิบัติทั้งในประเทศสหรัฐอเมริกาเองและต่อต่างประเทศด้วย ซึ่งประเทศอเมริกาก็เป็นยักษ์ใหญ่อยู่ในโลกนี้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีผลกระทบต่อประเทศต่างๆทั่วโลกแน่นอนวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่า ในขณะที่กำลังมีคะแนนไล่บี้สูสีกันนะคะระหว่างนายบารักโอบามากับมิตต์รอมนีย์เนี่ยห่างกันประมาณสัก 3% ซึ่งบวกลบกันก็อยู่ประมาณนี้เนี่ยนะคะจะมีโอกาสพลิกผันอย่างไรและนโยบายของแต่ละคนในเรื่องของเศรษฐกิจนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งวันนี้ดร.สุภสายเชื้อนะคะกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนอยู่กับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ตอนนี้ตื่นเต้นระทึกขวัญ <laughs> ต้องบอกอย่างนั้นนะคะเพราะว่ามีการเลือกตั้งล่วงหน้ากันไปบ้างบางส่วน
ครับ
สัก2 ใน 3ได้มั้งนะคะของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าจริงๆการเลือกตั้งจริงๆจะเกิดขึ้นในประมาณวันที่6พฤศจิกายนเวลาเมืองไทยก็คงสักวันที่7ได้มั้งนะคะอาจารย์
กว่าเราจะทราบผลนะครับ
กว่าเราจะทราบผลวันที่7แต่อาจจะมี exit poll อะไรออกมาก่อนเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าคะแนนสูสีกันมากเลยห่างกันนิดๆหน่อยๆซึ่งก็มีโอกาสพลิกล็อกได้ตลอดเวลาทีนี้หลายคนอย่างนักวิเคราะห์เองกำลังจับตามองตรงนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์
คือผมคิดว่าหลายคนก็ต้องติดตามดูโพลแล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ตอนหลังๆเนี่ยการประชุมเพื่อเลือกผู้เข้า ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยก็ล่นเข้ามาเรื่อยๆใกล้ๆวันเลือกตั้งมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
ทำให้ช่วงการหาเสียงที่เหลืออยู่ไม่ถึง 2 เดือนเนี่ยก็ต้องเข้มข้นค่อนข้างมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูเหมือนกับโอบามาจะได้เปรียบแม้ว่าดูในโพลจะชนะนิดหน่อย
นิดหน่อยค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องไปวัดเขาเรียกว่า electoral vote
อือฮึ
หมายความว่าในแต่ละมลรัฐเนี่ย
ค่ะ
ใครได้เสียงข้างมากมลรัฐนั้นเนี่ยคะแนนทั้งหมดของมลรัฐนั้นก็เทให้คนนั้นคนเดียว
อือฮึ ค่ะ
นะครับที่ใช้คำว่า winner take all คราวนี้
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโพลล่าสุดบอกว่าโอบามาจริงๆได้ตั้ง 337 electoral vote แล้ว
อืม
รอมนี่แค่ 191 แต่ที่สำคัญคืออีก 110 ประมาณนะครับ
อะฮะ
ยังตัดสินไม่ได้
ค่ะ
ฉะนั้นต้องถามว่าแล้วใครจะไปถึงจุดที่จะชนะก่อนนะครับคือ 270 electoral vote ในชนะจากทั้งหมด 538 ก็ต้องไปดูก็เลยเหลือมลรัฐประมาณ
ค่ะค่ะ
9 มลรัฐเนี่ยที่ยังไม่แน่ใจว่าจะลงข้างไหน
อืม
ซึ่งถ้าดูอย่างนี้จะเห็นว่าห่างนะครับโอบามายังได้เปรียบอยู่จาก
ค่ะใช่ๆ
237 เมื่อเทียบกับ 191 แม้ว่าโพลมันจะดูเหมือนกับ
ค่ะ
49 44 45 อะไรอย่างนี้นะครับ
อาห่างกันสัก 3-4% อะฮะ
ครับฉะนั้นประเด็นตอนหลังๆก็จะเห็นว่า ทางทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะต้องไปเร่งหาเสียงในมลรัฐที่ยังไม่แน่ว่าจะพลิกด้านไหน อย่างเช่นมลรัฐฟลอริดาเนี่ย
อ๋อฟลอริดานี่ตัวตัดสินอยู่เสมอ
นะครับ ก็เพราะว่าได้มี electoral vote ตั้ง 29 electoral vote นะโอไฮโอ
ค่ะ ค่ะ
นอร์ทแคโรไลนาเวอร์จิเนีย วิสคอนซินพวกนี้เกินกว่า 10 หมดเลย
ซึ่งเขาไม่ได้มีอะไรนะคะมีพรรคใดพรรคหนึ่งในใจคือไม่ได้เป็นรัฐที่มีพรรคนี้อยู่ในใจส่วนใหญ่อะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ในกรณีของฟลอริดาเนี่ยยกตัวอย่างนะครับเป็นมลรัฐซึ่งมีคนสูงอายุอยู่มาก
อะฮะ ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างที่เราทราบที่อเมริกาเนี่ยก็มีการถกเถียงกันเรื่องของ การใช้จ่ายด้าน healthcare
อาค่ะ
นะครับเรื่องสาธารณสุข โดยเฉพาะยิ่งคนแก่เนี่ยจะรู้ว่าตัวเองยิ่งต้องพึ่งพาตรงนี้ แต่อเมริกาจะมีปัญหาว่าจะต้องลดการขาดทุนงบประมาณ ลดหนี้ของรัฐยังไงแต่ว่าในการลดอันนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รายจ่ายที่ใหญ่ที่สุดและยังคุมไม่ได้ที่สุดก็คือรายจ่ายด้านสาธารณสุข
อา
ฉะนั้นก็รู้ว่าจะต้องพยายามไปลดตรงนี้
ค่ะ อือฮึ
นั้นทั้งสองคนก็รู้แหละว่าต้องลดตรงนี้
คือมันรู้แต่ว่ามันเป็นจุดอ่อนนะอาเสียฐานเสียง
แต่ว่าถ้าลดไป แล้วไปบอกว่าลดไปเยอะๆเนี่ยก็จะเสียฐานเสียง
อืมค่ะ
นะครับก็มีการหาเสียงกันว่าเอาล่ะจะพยายามไม่ลดนะสำหรับคนที่สูงอายุแล้ว แต่ว่าต้องไปลดสำหรับคนที่ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เริ่มเอาประกัน
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ค่อยๆกำลังเริ่มใช้เงินว่าจะต้องมีการจำกัดการใช้เงินตรงนี้
ค่ะ
นี่คือปัญหาหลักผมคิดว่าในการเลือกตั้งของอเมริกาประเด็นหนึ่ง
อือฮึ
นี่ประเด็นที่2อีกอันหนึ่งที่เขาถกเถียงกันอยู่มากก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ย การฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายใต้โอบามาเนี่ยฟื้นช้าผิดปกติอย่างมาก
อืม
นะครับ คือ พูดง่ายๆคือการ ตกต่ำทางเศรษฐกิจเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สูญเสียคนว่างงานตกงานประมาณ 8 ล้านคน
อ้าวแต่ก็อัตราการว่างงานเขาก็ลดลงไปได้เยอะไม่ใช่เหรอคะใน ถ้าเทียบ
สองประเด็นนะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่าคนเนี่ยตกงานไป
อะฮะ
8 ล้านคนเพิ่งสร้างงานมาได้
ค่ะ
4 ล้านหายได้ไปแค่ครึ่งเดียว
อืม อือฮึ
การว่างงานตอนนี้นี่ยังอยู่ที่เกินกว่า 8% ซึ่งปกติการว่างงานควรจะไม่เกินสัก 5-6% ที่สำคัญคือตอนหลังๆเนี่ยอัตรา
ค่ะ อือฮึ
การว่างงานเนี่ยลดลง
อืม
ไม่ใช่เพราะว่าหางานได้แต่กลายเป็นว่าคนที่หางานเนี่ยท้อแท้จนกระทั่งเลิกหางาน
ค่ะ อ๋อเหรอคะอ๋อมันไปทางนั้นอืม
ครับคราวนี้ เวลาการ คำนวณการว่างงานเนี่ยเขาจะไปถามว่าตอนนี้คุณเนี่ยหางานอยู่หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อะฮะอ๋อก็บอกไม่หา
แล้ว ไม่หาแล้วถ้าไม่หาแล้วกลายเป็นว่าอัตราการว่างงานลดลงเพราะว่า
อ๋อ
คนที่ว่างงานคือคนที่ไม่มีงานทำและกำลังหางานทำอยู่
อ๋อนี่คือเหตุผลที่แท้จริง
อย่างตัวเลขล่าสุด
ที่ทำให้ดูเหมือน อัตราการว่างงานลดลงอ๋อ
ครับอย่างตัวเลขล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นอัตราการว่างงานลดลงจาก
ค่ะ ค่ะใช่
8.3 นะครับลงมาเป็น
ค่ะ
8.1 แต่ที่ลดลงไปนั้นเพราะว่าคน
ค่ะ
300,000 กว่าคนเนี่ยท้อแท้บอกไม่หางานแล้ว
โอ๊ยยังไงมันก็ดูแย่สิเนาะ
ครับฉะนั้นสำหรับโอบามานี่เป็นจุดอ่อนเลยแต่เขาก็จะไปอ้างว่าเอ้ยเขาก็ทำดีแล้วล่ะขออีก4
อื ม
ปี
อาคือจะได้ให้
นะครับจะได้ทำต่อไป
ครบจะได้หมดอีก4 ล้านคนจะได้
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อะไร มีงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเออ
ครับ และประเด็นที่3เนี่ยที่แตกต่างกันอย่างมากก็คือ แนวคิดในการที่จะบริหารเศรษฐกิจและแก้ปัญหาหนี้สาธารณะเพราะว่าทางฝ่ายโอบามาเนี่ยจะเน้นให้รัฐบาลมีอำนาจเยอะๆแล้วก็ไปช่วยดูแลอย่างนั้นอย่างนี้นะครับในขณะเดียวกันก็จะเก็บภาษีคนรวย
ค่ะ ค่ะ อะฮะใช่ๆซึ่งมิตต์รอมนีย์อยู่ในกลุ่มนั้นนะ
เยอะๆเพื่อจะลดกัน มิตรรอมนี่เนี่ยเขาจะยืนอยู่ข้างรีพับลิกันที่จะมองว่าควรจะให้รัฐบาลเนี่ยเล็กๆแล้วให้เศรษฐกิจเนี่ยเสรีประชาชนจะได้เสียภาษีกันน้อยๆแล้วก็สามารถที่จะทำมาหากินกันได้
คนรวย <chuckles> ค่ะ อาอา ค่ะๆ
โดยที่ได้ผลประโยชน์สูงสุดแล้วก็จะได้มีแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ
อืม ค่ะมองกันตรงกันข้ามกัน
ค่อนข้างตรงกันข้ามครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่
อืมคนละแบบ
มีความแตกต่างในเชิงนโยบายอย่างมีนัยสำคัญแตกต่างจากการเลือกตั้งก่อนหน้าซึ่งหลายๆคนเนี่ย ผู้แข่งขันหลายๆคนมักจะพยายาม
ค่ะ
ให้
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันอา
แนวนโยบายใกล้เคียงกันคือเขา move to the center เข้าไปอยู่ตรงกลางแต่สองคนนี่ต่างคนต่าง
ค่ะค่ะค่ะ คนละคนละขั้วเลยคนละขั้วเพราะว่ามันเห็นชัดเจนว่าเศรษฐกิจที่ผ่านมาของอเมริกา
แยกกันไปคนละขั้วใช่ครับ
ย่ำแย่เหลือเกินแล้วนะคะ
ครับก็เลยเกิดการแนวคิดที่แตกต่างกันอย่างมากในการแก้ปัญหาครับ
อืม ค่ะแต่ฟังดูโอบามาจะเสียเปรียบเพราะว่าเป็นรัฐบาลอยู่แล้วก็ ทำงานมาแล้วแล้วก็มี อะไรอะข้อตำหนิติเตียนได้หลายเรื่องส่วนมิตต์รอมนีย์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพักครู่หนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าคนนี้ยังไม่ได้เห็นว่าทำอะไรมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เริ่มมีจุดอ่อนที่หลายๆคนโจมตีเรื่องนู้นเรื่องนี้บ้างมีภาษีมากน้อยแค่ไหนพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดจะทำกันต่อค่ะ
ได้ครับ
บัตรประจำตัวต้องตรงกับคนขับนะครับ แสดงป้ายด้วยถ้าไม่รับผู้โดยสาร ไม่ทัน ไม่ไปแล้วเปิดไฟว่างทำไม อย่าขับแบบนี้มันอันตรายพบเห็นแท็กซี่ทำผิดกฎช่วยกันโทร 1584
กรมการขนส่งทางบกเข้มงวดตรวจจับเมื่อพบการกระทำผิด
แรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือการอนุญาตสิ้นสุดมีความผิดตามกฎหมาย หากทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษปรับและจำคุกหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนนายจ้างมีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาทเลยนะครับ พบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายโทร 1178 หรือโทร 1694 หรือแจ้งสถานีตำรวจทั่วประเทศ
สัมผัสความเจิดจรัสเหนือกาลเวลาจากทุกมุมโลก ในงาน Bangkok Gems and Jewelry Fair ครั้งที่ 50 งานเดียวที่จะเปล่งประกายความเป็นคุณด้วยคุณค่าของ Jewelry พบกันวันที่ 13-17 กันยายนนี้ที่ Impact Challenger
เช้าเสาร์นี้นะครับช่วงอร่อยอร่อยอร่อยหรีดอยากจะขอฝากเมนูไว้ ซึ่งสามารถทำเสร็จภายใน1 นาทีซีฟู้ดซอสสับปะรดค่ะ
ไปเที่ยวทะเลสูดโอโซนดีกว่า
ฝนตกไม่สนุกหรอก ไปเที่ยวต่างประเทศดีกว่า
อุ้ยแพงเดี๋ยวนี้ต้องประหยัด
อ่ะงั้นไปตลาดน้ำ
นั่นก็เยอะแล้วไปเที่ยวแบบนี้ดีกว่าไปถั่วห้องคลอด
ติดตามวันอังคารนี้ค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชคงโอสถ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 399 วันจากธนาคารออมสิน
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันนะคะ คุยกันเรื่องของการเลือกตั้งผู้นำในสหรัฐอเมริกาแต่เมืองไทยตอนนี้กำลังเตรียมรับมือน้ำท่วม คือหลายจังหวัดเมื่อสัก2 อาทิตย์ที่แล้วยังไปปลูกป่าที่น่านนะคะ ไปแวะลงเครื่องที่สุโขทัยตอนขาไป น้ำเอ่อมาแล้วนะคะ ถนนบอกว่าไม่รอดแน่สุโขทัยนี่ก็ท่วมไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะสำนักปลัดขออภัยผิดกระทรวงกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเดี๋ยวเขาน้อยใจว่าผิดกระทรวงนะคะ จัดโครงการสร้างองค์ความรู้ ด้านระบบเตือนภัยพิบัติของพื้นที่เสี่ยงภัย และสร้างเครือข่ายศูนย์เตือนภัยพิบัติภาคประชาชนนะคะ อันนี้จะช่วยในการป้องกันแล้วก็บรรเทาปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ทราบถึงข้อมูล แล้วก็เรียนรู้การเกิดภัยพิบัติเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกัน แล้วก็หลบภัยได้อย่างถูกวิธีด้วยนะคะ เขาจะมีการอบรมให้ความรู้พร้อมกับสาธิต อุปกรณ์การเตือนภัยต่างๆ ด้วยการจำลองสถานการณ์จริงนะคะ ตามโครงการภัยพิบัติรู้ทันรับมือได้ จากเครือข่ายต่างๆ ทั่วประเทศก็จะมาร่วมมือกันทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ เดินสายโรดโชว์ 20 จังหวัดทั่วประเทศนะคะ ทั้งเหนืออีสานกลางแล้วก็ใต้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมมาแล้วนะคะ จนถึงเดือนตุลาคม ก็จะไปเชียงใหม่พิจิตรพิษณุโลกนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาอุดรธานีหนองคายนครพนม จันทบุรีชุมพรสุราษฎร์พังงาภูเก็ตสงขลาสตูลตรัง แล้วก็กระบี่ ใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงก็ไปเรียนรู้วิธีการป้องกันภัยกันได้นะคะ แต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวจะมาบอกให้อีกทีก็แล้วกันจังหวัดไหนอบรมกันที่ไหนอย่างไรกันบ้างเอากลับมาคุยเรื่องของการเลือกตั้งกันต่อ ดูเหมือนโอบามา อาจารย์บอกว่ายังดูได้คะแนนนิยมมากกว่ามิตรรอมนีย์อยู่บ้าง แต่ว่าฟังดูนโยบายต่างๆเนี่ยก็ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่
ครับ
มิตรรอมนีย์เองจะใช้อะไรในการต่อสู้กับโอบามาบ้างคะและมีจุดอ่อนอะไรที่คิดว่าเป็นจุดอ่อนที่อาจจะทำให้มิตรรอมนีย์เพลี่ยงพล้ำกับโอบามาได้
คือมิตรรอมนี่เนี่ยชัดเจนนะครับเขาบอกว่าเขาจะใช้นโยบายที่ให้รัฐบาลเนี่ยถอยออกมา
ค่ะ
ให้เอกชนเนี่ย เดินกันเองเพราะเอกชนนี่จริงๆแล้วเนี่ยจะคล่องตัวกว่าแล้วก็จะมีใช่ครับ
ค่ะ ยังเข้มแข็งอยู่อืมค่ะ
อันนั้นอันที่หนึ่งเขาจะเน้นว่าปัญหาไม่ใช่ว่า เราขาดดุลงบประมาณเพราะว่าเราเก็บภาษีน้อยไปนะครับ
ค่ะ
ปัญหาคือรัฐบาลใช้จ่ายเงินเยอะไป
อืมอืมค่ะ
ซึ่งอันนี้ใครก็ฟังก็ชอบเพราะว่า
ก็จะถูกไม่เกี่ยวกับเรา
ใครอยากจะเสียภาษีใครอยากจะเสียภาษีเยอะแล้วครับ
อาใช่ถูกค่ะ
นะครับ ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็ถือว่าเขาเลือกรองประธานาธิบดีผู้ท้าชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีซึ่งเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงที่มีความรู้เรื่อ
อา รูปหล่อเสียด้วย
งงบประมาณค่อนข้างจะดีแล้วก็
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะอนุรักษ์นิยมมากคืออยู่ฝ่ายที่สุดขั้วจริงๆบอกว่ารัฐบาลต้องจัดการแล้วก็ลดภาษีนะครับแล้วก็ลดรายจ่ายของรัฐบาลจริงๆนะครับก็คือเน้นตรงนั้นนั่นคือจุดที่เขาพยายามจะนำเสนอ
อืม ภาครัฐ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่โอบามาทำที่ผ่านมาเอารัฐบาลใส่เงินเข้าไปมีใช้งบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจตั้ง 850,000 ล้านเหรียญเนี่ย
อือฮึ
ใส่เข้าไปแล้วก็เหมือนกับจมน้ำต่อมแต้มไปไม่ได้มีผลอะไร
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ในส่วนอีกด้านหนึ่งนายมิตรรอมนี่เนี่ยก็เป็นคนที่ร่ำรวยมาโดยตลอดนะครับแล้วก็
อือฮึ
ที่อเมริกาตอนนี้ใครร่ำรวยเนี่ยกลายเป็นจุดติดลบนะครับคล้ายๆกับว่าคุณจะไม่รู้จักประชาชนหรือเปล่ารู้จักความยากลำบากไหม
โดนต่อต้านอา ไม่ติดดินอะไรประมาณนั้นไฮโซค่ะ
นะครับ จะเห็นว่าในการประชุมเลือกมิตรรอมนี่ก็เอาภรรยามาพูด
ค่ะ
คุยให้ฟังว่าเป็นคนท่าทางนี้ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันจริงๆแบบมอร์มอนอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งว่าเป็นศาสนานิกายมอร์มอนซึ่งเป็นศาสนานิกายที่
อื มๆๆ
เป็นคนกลุ่มน้อยจริงๆในอเมริกาแล้วในประวัติศาสตร์เนี่ยก็ถูกกดขี่ข่มเหงมามากเลยนะครับจนกระทั่งอพยพหนี
ค่ะ อาๆอือฮึคือใช้ ทุกทางในการที่จะทำให้ดูดีขึ้นมาได้อืม
ครับ ครับ แต่ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วการเลือกตั้งอเมริกาครั้งนี้ถ้ามีการเลือกตั้งเปลี่ยนขั้วขึ้นมาเนี่ยนโยบายจะเปลี่ยนค่อนข้างจะมากนะครับจะเป็นนโยบายที่เน้นการลดรายจ่ายของภาครัฐ
อืม อือฮึ
นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยน่าจะส่งผลในการทำให้นโยบายการคลังของเขาเนี่ยบีบรัดตัวมากเลย
ค่ะ
ซึ่งถ้ามองว่าผลกระทบต่อประเทศไทยจะเป็นอย่างไรเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยฝ่ายเบนบานันเก้ผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยอาจจะยิ่งต้องทุ่มใส่เงินเข้าไปคือใช้นโยบายการเงินเข้าไปทดแทน
อะฮะ ค่ะ
นะครับซึ่งได้ทำอย่างนั้นเนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยอาจจะมีผลกระทบอย่างเช่นนโยบายปัจจุบันเนี่ยผิดปกตินะครับที่อเมริกาดอกเบี้ยใกล้ 0% พันธบัตรรัฐบาล10ปีดอกเบี้ยแค่
อื มๆ
1% ครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 1.6% อันนี้มันส่งผลกระทบได้กับเราเพราะว่าพอดอกเบี้ยต่ำมากๆแล้วพิมพ์เงินเยอะๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ราคาน้ำมันสูงกว่าที่ควรจะเป็น
อ
ยกตัวอย่างนะครับและราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะครับ
ืมค่ะพลังงานอาค่ะกระทบแน่
ก็ต้องระวังตรงนั้นว่าอาจจะมีปัญหาตรงนั้นราคาสูงและก็มีปัญหาเงินเฟ้อตามมาได้
อื
อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ดอกเบี้ยเข้าต่ำแต่ดอกเบี้ยเราสูงเนี่ย
ค่ะ เงินไหล
เงินมันจะไหลเข้านะครับตอนนี้ก็เห็นชัดว่าต่างชาติเนี่ยมีความสนใจอย่างมากที่จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทยพันธบัตรรัฐบาลแบงก์ชาติเพื่อจะเก็งส่วนต่างของดอกเบี้ยนะครับ
อะฮะ ค่ะ ค่ะค่ะอ้าวไม่ดีเหรอคะซื้อพันธบัตรเยอะๆได้ลูกค้าเยอะๆ
ก็ ดีนะครับสำหรับแต่ว่าถ้าเขาเข้ามาเยอะๆได้เนี่ยบางทีมันมีผลกระทบทำให้ค่าเงินอยู่ๆแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นต้นนะครับ
อ๋อ แค่นี้ส่งออกแล้วก็
คือเราก็จะเหนื่อยขึ้นเพราะว่า
หนักหนาสาหัสอยู่แล้ว
นึกภาพถ้าเศรษฐกิจอเมริกาชะลอเพราะนโยบายการคลังนะครับ
อืม อืม
รัดตัวขึ้นแล้วก็นโยบายการเงินเนี่ยทำให้มีเงินไหลเข้าประเทศอื่นๆแล้วทำให้ค่าเงินคนอื่นแข็งเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะส่งผลกระทบได้ครับ
แน่นอนนี่เดี๋ยวจะมีอีกระยะยาวค่ะเดี๋ยวต้องมาติดตามกันอยู่อีกหลายเดือนนะคะว่าจะกระทบอะไรอย่างไรแล้วตกลงใครมากันแน่เนี่ยนะคะเดี๋ยวไว้ต้องเชิญอาจารย์มาพูดคุยกันอีกเดี๋ยวช่วงต่อไปไปชมเด็กคิดเด็กทำการปิดท้ายที่ทางข่าวในวันนี้ดร.สุภชัยเชื้อและเจนสิริบุญลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช 2536 นับเป็นเกียรติประวัติที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพ จัดการประชุมสมัชชาลูกเสือโลกเป็นครั้งแรก เด็กคิดเด็กทำวันนี้ ขอเสนอเรื่องราวของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เนื่องในงานสมัชชาลูกเสือโลกครั้งที่ 33 ค่ะ
ลูกเสือเป็นกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกอบรมพัฒนาเยาวชนให้เป็นพลเมืองดี โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ ศาสนา และไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง ซึ่งเป็นไปตามจุดมุ่งหมายที่ลอร์ดเบเดนพาวเวล ผู้ให้กำเนิดกิจการลูกเสือได้วางหลักการไว้ ในฐานะที่เป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกกรรมการลูกเสือโลก คณะกรรมการลูกเสือโลก มีมติให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสมัชชาลูกเสือโลกครั้งที่ 33 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2536 นับเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้รับเกียรตินี้ ซึ่งในครั้งนั้นมีผู้เข้าร่วมประชุมจาก 134 ประเทศทั่วโลก และเพื่อให้เป็นที่ระลึกจึงได้จัดสร้างเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกที่ด้านหน้าเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องแบบพระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติและพระรูปสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเครื่องแบบลูกเสือพร้อมกับมีอักษรพระปรมาภิไธยภปร.ภายใต้พระมหามงกุฎและอักษรพระนามาภิไธยสก.ภายใต้มงกุฎขัตติยราชนารีส่วนด้านหลังมีสัญลักษณ์ของการประชุมสมัชชาลูกเสือโลกครั้งที่ 33 เพื่อเป็นเกียรติประวัติของประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระประมุขลูกเสือไทย และสมาชิกมูลนิธิลูกเสือโลก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเปิดการประชุม ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดาในคราวนั้นด้วย
วันนี้ต้องติดตามคณะนักกีฬาคนพิการจะเดินทางกลับจากการแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล นายสุเทพเทือกสุบรรณจะเข้าชี้แจงต่อที่ประชุมวุฒิสภา กรณีปปช.ชี้มูลความผิดใช้อำนาจแทรกแซงข้าราชการอีกครั้งก่อนลงมติถอดถอนหรือไม่ในสัปดาห์หน้า